มาถึงอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจเพราะหลายคนถามกันมาเยอะว่าอะไรกันนี่ช่างเป็นการลงทุนอะไรที่ให้ผลตอบแทนอย่างชนิดที่ร้อนแรงที่สุดในรอบทศวรรษก็ว่าได้ทำไมถึงปีนึงมีผลตอบแทนตั้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเกิดเดือนหนึ่งหรือวันหนึ่งเนี่ยให้ผลตอบแทนวันละไม่ต่ำกว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังพูดถึงเงินสกุลดิจิทัลที่มีชื่อว่า Bitcoin นะครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้จัก Bitcoin กันไหมฮะผมเชื่อว่าหลายท่านที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะได้ยินอยู่ตลอดเฮ้ย Bitcoin เป็นเงินดิจิตอล Bitcoin เป็นเงินที่โอ้เป็นการลงทุนที่ไม่ดีนะฮะหรือแม้แต่โอ้โหนี่เป็นเรื่องของฉ้อโกงที่เกิดขึ้นโอ้เป็นเงินในอากาศเงินอวกาศอะไรต่างๆนะครับโอ้จับต้องไม่ได้ไม่มีตัวสินทรัพย์มาค้ำประกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือ ประวัติเส้นทางความเข้าใจทัศนคตินะของการนำเอาบิทคอยน์เนี่ยไปใช้ประโยชน์ทั้งในทางที่ผิดแล้วก็ในทางที่ไม่ผิดเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่ว่าในที่สุดปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านไปกลับเป็นปีที่ดีที่สุดกลับเป็นปีที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของการเกิดสกุลเงินดิจิทัลที่มีชื่อว่า Bitcoin ซึ่งเป็นเงินสกุลดิจิทัลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกหมายความว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของโลกเวลาเราพูดถึงของเงินดิจิทัลนี่นะครับมีหลายสกุลเช่น Bitcoin Ethereum Bitcoin Cash นะแล้วก็อีกหลายๆอย่างแต่ว่า Bitcoin เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่คนเล่นเยอะจำนวนเหรียญเองก็ไม่ได้ถือว่ามีมากทำให้ราคาดีนะครับปรากฏว่าในปี สองพันยี่สิบ นั้นนักลงทุนเข้าไปเล่นเงินบิทคอยน์เป็นจำนวนมหาศาลและทำให้ราคาเนี่ยพุ่งสูงจนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ มีผลตอบแทนสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการลงทุนที่เอาชนะทั้งเงินเฟ้อสภาวะเศรษฐกิจหรือแม้แต่เอาชนะช่องทางในการลงทุนทุกประเภทอื่นๆอย่างสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นทองคำอัตราแลกเปลี่ยน ตราสารหนี้หุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาล ชนะหมดเลย เหลือเชื่อนะทีนี้หลายคนก็เลยมองว่าและในปี หกสี่ จะเป็นยังไง ยังไม่ทันจะข้ามวันดีเลยครับ อัตราแลกเปลี่ยนของเงินดิจิทัลที่เรียกกันว่าบิทคอยน์เทียบดอลลาร์สหรัฐนั้นก็ขึ้นไปทำสถิติเมื่อวันที่สามมกราคมก็คือเมื่อวานนี้คือเกิน สามพัน ดอลลาร์ไม่พอเกือบจะแตะ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมเช็คราคาล่าสุดตอนนี้บิทคอยน์ในเอเชียเนี่ยนะครับก็อยู่ในราคาที่ปิดต่ำลงมาจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยเท่านั้นเราไปดูสามมกราคมนิดหนึ่งปรากฏว่า เงินบิทคอยน์ในวันที่สามมกราคมเนี่ยขึ้นไปถึง สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ สี่สิบแปดเซนต์ต่อหนึ่งบิทคอยน์ งั้นท่านผู้ชมเอาวันนี้ถึงเงินบาทมันจะเกินสามสิบก็แล้วแต่เอาสามสิบเอ็ดชัวร์ๆพอเอาสามสิบเอ็ดคูณ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์เท่ากับหนึ่งบิทคอยน์ตอนนี้มีค่า หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท มันเป็นสถิติที่เกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อจริงๆครับ แต่ในแต่ไรเนี่ยหนึ่งบิตคอยน์ไม่เคยเกินหนึ่งล้านเลยให้อย่างเก่งที่ peak peak สุดๆก็หกแสน หรือเจ็ดแสนต้นๆแต่นาทีนี้หนึ่งล้านกันแล้วนะนั้นบิตคอยน์ที่เกิดขึ้นในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากจะเกิน สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกยังขึ้นไปสูงสุดระหว่างวันถึง สามหมื่นสี่พัน คือเกือบ สามหมื่นห้าพัน นะครับและที่สำคัญก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยนะครับเงินบิตคอยน์เนี่ยกำลังถูกจับจ้องมองตาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนท่ามกลางสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจและโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น พอเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ในปีที่ผ่านไปเงินบิตคอยน์ผลตอบแทนกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เฉลี่ยเดือนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมคิดดูสิว่าเดือนหนึ่งลงทุนเดือนเดียวได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญต่อไปก็คือว่าให้ผลตอบแทนมากกว่า ห้า เท่าตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนถึงปลายปีที่แล้ว ห้า เท่านะฮะและนอกจากนี้ถ้าเราดูกันต่อไปเราก็จะพบว่าเฉพาะธันวาคม คือตลอดทั้งปีที่แล้วที่ใครติดตามเรื่องการลงทุนเราจะพบว่าตลาดเงินบิตคอยน์เนี่ยมันมาร้อนแรงเฉพาะตอนธันวาคมเมื่อปีที่แล้วเท่านั้นเองเดือนเดียวเท่านั้นเองดูสิครับเดือนธันวาคมเดือนเดียวนั้นใครที่ลงทุนบิตคอยน์ให้ผลตอบแทนถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนเดียว ธันวาคมมีสามสิบ สามสิบเอ็ดวันก็เท่ากับว่าในธันวาคมเนี่ยใครลงทุนบิตคอยน์เนี่ยได้ผลตอบแทนวันละ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากๆทีนี้คำถามก็คือว่า พอในที่สุดเนี่ยนะฮะปีหกสามที่ผลตอบแทนสูงกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเป็นอัตราแลกเปลี่ยนและผลตอบแทนของเงินบิตคอยน์ที่ดีที่สุดในรอบหนึ่งปีหกเดือนที่ผ่านมาหรือตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า อันนี้คือเราคิดในแง่ของรายเดือนนะฮะ เงินบิตคอยน์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีความผันผวน ในช่วงที่เกิดสภาวะของโรคโควิด สิบเก้า รอบแรกใหม่ๆและเกิดการปิดล็อกเมืองทั่วประเทศทำให้ภาวะตลาดหุ้นน้ำมันทองคำถูกทิ้งกระหน่ำครั้งประวัติศาสตร์เงินบิตคอยน์ช่วงนั้นก็ติดลบถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเด้งฟื้นตัวขึ้นมาและในที่สุดธันวาคมก็กลายเป็นเดือนที่ทำให้ราคาบิตคอยน์นั้นพุ่งสูงทะยานอย่างน่ากลัว นะครับ ปัจจัยอะไรครับที่ทำให้บิตคอยน์นั้นกลับมามีสีสันและเป็นที่ต้องการของนักลงทุนทั่วโลก หนึ่ง วิกฤตของโควิด สิบเก้า ทำให้ช่องทางการลงทุนในประเภทอื่นๆนั้นมีความตีบตันในแง่ของผลตอบแทนได้ผลตอบแทนที่น้อยลงเมื่อเทียบกับ ผลเมื่อเทียบกับเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนแบบดั้งเดิม สอง มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจคือเม็ดเงินที่เกิดขึ้นจากการทำ คิว อี หรือพิมพ์พิมพ์แบงค์ได้ตัวเองเนี่ยนะครับจากด้านแบงก์ชาติสหรัฐแบงก์ชาติยูโรโซนนะครับแบงก์ชาติญี่ปุ่น แล้วโถมเงินเข้ามาพร้อมๆกันในระบบก็เลยทำให้มีสภาพคล่องในระบบที่สูง มากกว่าปกติเป็นจำนวนอย่างมากมาย สาม เมื่ออัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติขนาดใหญ่นั้นถูกตรึงไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เพราะฉะนั้นไม่ต้องนึกถึงเลยครับว่าช่องทางอื่นจะให้ผลตอบแทนได้ดีไปกว่าเมื่อมีดอกเบี้ยแบงก์คอยคุมอยู่ว่ามันต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ สี่ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนก็คืออะไรครับมีการยอมรับในสถานะของเงินบิตคอยน์ในการชำระเงินและใช้เพื่อการลงทุนในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิทัลเคอเรนซีที่ถูกต้องตามกฎหมายมากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมา รวมไปถึงสิ่งที่ทำให้ตอนนี้ก็คือว่านักลงทุนที่เป็นผู้จัดการกองทุนระดับโลกชั้นนำนั้น เริ่มที่จะมีการสร้างพอร์ต ของเงินสกุลดิจิทัลโดยเฉพาะบิตคอยน์นั้นเข้าไปถ่วงน้ำหนักในพอร์ตการลงทุนแบบดั้งเดิมเช่นก่อนหน้านี้ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยนะครับ พอร์ตของเวลาผู้จัดการกองทุนต่างๆก็จะมีแตกต่างกันไปแต่จะไม่เคยมีสกุล currency ที่เป็นแบบเงินดิจิทัลถ่วงไว้เลยอย่างเก่งก็จะมีนี่ครับ หุ้น ตราสารหนี้หุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลอัตราแลกเปลี่ยน ตราสารอนุพันธ์ น้ำมัน แค่นี้เองที่จะอยู่ในพอร์ตการลงทุนพอร์ตการจัดการลงทุนของของผู้จัดการกองทุนชั้นนำระดับโลก แต่ปรากฏว่าในปี สองพันยี่สิบ มีการนำเอา digital currency เข้าไปเป็นในพอร์ตมากขึ้นเรื่อยๆกับกองทุนระดับโลกใหญ่ๆนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่า แม้แต่กฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆที่เริ่มที่จะมีการยอมรับในเงินสกุลดิจิทัลมากยิ่งขึ้นไม่เพียงแค่บิตคอยน์นี่นะฮะกลับมีการแก้ไขและก็มีการยอมรับมากยิ่งขึ้นสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าบริษัทฟินเทคชั้นนำขนาดใหญ่เช่น PayPal นะครับก็คือผู้ที่ให้บริการเกี่ยวเรื่องแอปพลิเคชันในการใช้บริการทางการเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เริ่มยอมรับกับการใช้บิตคอยน์กับบรรดาสมาชิกที่อยู่ในระบบของเทคโนโลยีทางการเงินแอปพลิเคชันต่างชื่อดังของโลกให้สามารถชำระด้วยบิตคอยน์ได้และสามารถใช้ธุรกรรมของเงินบิตคอยน์เพื่อในการทำธุรกรรมข้ามแอปพลิเคชันด้วยกันเห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเป็นปัจจัยภายใน สองพันยี่สิบ จึงทำให้เงินบิตคอยน์นั้นมีสีสันพุ่งสูงมาขนาดนี้แต่ท่านผู้ชมจะถามผมว่าแล้วควรเล่นหรือควรลงทุนไหมท่านผู้ชมครับนาทีนี้ท่านผู้ชมต้องใช้เงินถึงหนึ่งล้านเศษถึงจะได้มาหนึ่งบิตคอยน์นะและถ้ากลับไปเทียบเพียงแค่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาตอนนั้นท่านผู้ชมใช้เงินเพียงแค่ หกแสนแก่ๆถึงจะได้หนึ่งบิตคอยน์ มันน่ากลัวครับ แต่ก็ใช่ว่ามันไม่น่าเล่นแต่ก็ต้องเล่นอย่างมีสติและเข้าใจกลไกและที่สำคัญเล่นในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนของเงินสกุลดิจิทัลที่ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นที่ยอมรับซึ่งเรื่องนี้ท่านผู้ชมสามารถเช็คข้อมูลได้ไม่ว่าจะจากกลตของประเทศไทยนะครับแบงก์ชาติเราก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเล่นในถูกทางนะครับถือว่าเป็นอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็นช่องทางที่แบบว่าสุดยอดดีมากๆนะครับเกิดขึ้นมาตรงนี้นะฮะ